สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวบ้านสวนวันนี้เราจะมาทำการ กรีดต้นมะพร้าวกันนะคะกรีดกาบมะพร้าวนี่ค่ะ เพื่อให้ต้นเตี้ยและมีลูกดกนะคะ อันนี้เรากรีดประมาณ3 รอบแล้วค่ะ ตอนนี้อายุเขาได้3 ปี ปีนี้ปีที่3นี่ค่ะ ทางด้านโน้น ก็กรีดมาแล้วนะคะ เราจะทำการกรีดแล้วก็โน้มกิ่งค่ะเข้าลง นี่ค่ะ เอาออกให้หมดต้องใช้คัตเตอร์สีคมๆหน่อย นะคะ เราจะปล่อยให้เขาหลุดร่วงเข้ามาเองแต่ว่า อย่างตรงนี้ที่หุ้ม เยื่อหุ้มลำต้นเขานี่เอาออกให้หมด นะคะ เอาออกแล้วก็โน้มลงแบบนี้ แค่ระวังไม่ให้เขาหักนะคะ โอเคค่ะเพื่อน กรีดเสร็จแล้วจะถ่ายให้ดูใหม่อีกรอบ นี่ค่ะเพื่อนๆเสร็จแล้ว เอาออกแล้วก็โน้มลง ข้อควรระวังคือ ห้ามทำเข้าหัก